สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้นะคะ วันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 แล้วค่ะ
อืม
ประเทศไทยยังหนาวอยู่ป่ะ
อุ้ยหลายพื้นที่เขาบอกว่าอย่าง
ภาคเหนือยังได้อยู่นะ
กันทรลักษณ์เมื่อกี้ส่งมาบอก
เนาะ
18 องศา
โอ้โ
อืม
ยังหนาวอยู่
ห ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ทั้งเรื่องของฝุ่นแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศด้วยส่วนแคมเปญใหญ่ที่หลายคนรอคอยนะคะเราประกาศรายชื่อผู้โชคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้จะได้เจอหน้าเจอตาของเขาค่ะเวลาที่อมรินทร์ทีวีเรามีแคมเปญสนุกๆคุณผู้ชมดาวน์โหลดไว้เลย34
ครับ
HD App อย่างแคมเปญที่แล้วไม่ต้องใช้แอปสแกนหน้าจอก่อนได้
อืม ใช
สแก่นเข้าไปได้เลยนะคะและผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลทั้งหมดก็ถึงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแคมเปญสุดพิเศษนะคะมอบเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณแฟนๆรายการข่าวอรุณอมรินทร์แล้วก็รายการในช่วงอื่นๆด้วยกับแคมเปญอมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีดูทุกวันแจกทุกวันตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมตลอดทั้งเดือนเราแจกทองวันละหมื่น
อืม
นอกเหนือจากนี้เรายังมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถกระบะคันใหญ่ด้วย
ครับ
เมื่อวานนี้ฤกษ์ดีค่ะคุณผู้ชมเราได้ฤกษ์ดีมอบรางวัลแจกใหญ่ท้ายแคมเปญกับรถยนต์ Mitsubishi X-Force HEV Ultimate 1 คัน
อื้อฮือ
มูลค่า 1,59,000 บาทให้กับคุณบัณฑิตศรีดาวันจากจังหวัดพิจิตรนะคะ
โอ้โฮ ครับ
โดยผู้โชคดีที่ร่วมสนุกแคมเปญอมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีดูทั้งวันแจกทุกวันค่ะเมื่อวันศุกร์ที่
อืม
30 มกราคมที่ผ่านมาได้รับเกียรติจากคุณสิริบุญพิทักษ์เกตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอมรินทร์เทเลวิชั่นจำกัดร่วมด้วยคุณยอดชายซื่อวัฒนากุลผู้อำนวยการใหญ่สำนักสื่อสารการตลาดบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัดนะคะร่วมมอบรางวัลใหญ่ในครั้งนี้ณบริษัทมิตซูออโต้ซิตี้สำนักงานใหญ่ถนนศรีนครินทร์ค่ะ
ชื่อบัณฑิตศรีละวันครับมาจากจังหวัดพิจิตรครับผมก็รู้สึกดีใจครับพอดีผมคุยสายกับทางทีมงานแล้วผมก็โทรหาแฟนผมกับน้องสาวผมให้ติดลองดูหน่อยว่ามันใช่จริงไหมมาเป็นชื่อผมไหมแต่เขาบอกว่าจริงผมก็ตื่นเต้นเลยครับวันนั้นนะต้องขอขอบคุณอมรินทร์นะครับ ที่จัดแคมเปญดีๆนะครับและอยากให้มีแบบนี้อีกต่อๆไปเรื่อยๆครับอมรินทร์แจกจริงรับจริงครับแจกใหญ่ส่งท้ายปีดูทั้งวันแจกทุกวันครับ
ก็ขอร่วมแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีนะครับที่ร่วมในกิจกรรมอมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีนะครับก็ได้รับรางวัลเป็น Mitsubishi X-Force HEV นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi Motors ของเราไปเป็นเจ้าของนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็สแกนแล้วก็ส่งมาร่วมกิจกรรมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาลุ้นนะครับรางวัลใหญ่ๆจากทางอมรินทร์ทีวี HD กันได้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกๆมาร่วมกันนะครับก็คอยเปิดช่องอมรินทร์ทีวี HD ดูไว้ครับช่อง 34 ครับผม
ถูกต้องเลยค่ะคอยเปิดช่องไว้ได้เลยนี่ชมหน้าคนได้รับรถ จักรยานยนต์ไฟฟ้า
โอ้
AJEV รุ่น My Plus นะคะ4คัน
ครับ
มูลค่าคันละ 73,900 บาทด้วยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณชุดาภา
เออ
ปุณณหิตานนท์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทอมรินทร์เทเลวิชั่นจำกัดร่วมด้วยคุณณัชยาศิราริยกุลผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดณบริษัท AJ Advance เทคโนโลยีจำกัดมหาชนก็มาร่วมมอบรางวัลในครั้งนี้มารับมอบกันถึงที่บริษัทอมรินทร์เทเลวิชั่นจำกัดถนนอรุณอมรินทร์ของเรานี่เลยค่ะ
อืม ครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในการร่วมสนุกแคมเปญใหญ่ของอมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ ทาง AJEV ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมสำหรับปีนี้นะคะทาง AJEV ก็ได้นำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจดทะเบียนได้นำมาร่วมกิจกรรมเป็นรางวัลสำหรับท่านผู้ชมของทางอมรินทร์ทีวีค่ะหวังว่าจะได้ร่วมสนับสนุนปีต่อๆไปค่ะ
วันนี้นะครับเรามาแจกรถมิตซูบิชิให้กับผู้โชคดีที่ติดตามชมอมรินทร์ทีวีมาตลอดทั้งปีนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานะครับก็แคมเปญของเรานะครับได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ชมทุกคนนะครับอย่างวันนี้ผู้โชคดีก็มาจากจังหวัดพิจิตรนะครับก็เป็นผู้ติดตามอมรินทร์ทีวีมาตลอดเป็นที่ประทับใจของพวกเราชาวอมรินทร์ทุกคนนะครับก็ขอบคุณนะครับและอย่าลืมติดตามแคมเปญของเราต่อเนื่องตลอดปี 2526 นี้นะครับเราจะมีแคมเปญต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้เช่นกันนะครับ
ขอบคุณค่ะผู้บริหารบอกว่าจะมีแจกต่อเนื่องตลอดทั้งปี
โอ้
แปลว่าอะไรอ่ะ
แล้วเราจะไม่ดูอมรินทร์ทีวีได้ยังไง
แปลว่าปีนี้ก็ยังไม่หยุดแจกนะ
มี เดี๋ยวมีอีกแล้วแจกใหญ่ยิ่งกว่าเดิมด้วยค่ะยิ่งแจกยิ่งใหญ่ขึ้นคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะ
เออ
ค่ะ
ครับ
อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่าน
อืม
ที่ร่วมสนุกกับแคมเปญดีๆแบบนี้ด้วยและในปีนี้เรายังคงเดินหน้าจัดแคมเปญแจกอีกมากมายมีอีกหลากหลายกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งปีเพื่อเป็นการขอบคุณคุณผู้ชมโดยเฉพาะก็สามารถติดตามกิจกรรมต่างๆได้ทุกช่วงข่าวของอมรินทร์ทีวีแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของอมรินทร์ทีวีด้วยนะคะ
อืม
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันอังคารแน่นอนตามอำเภอจานมีตอนใหม่วันนี้ไปไหนคะ อุ้ยเกี่ยวข้าวเหรอ
อื้อฮื
อืม
โอ
อ
รวงสวยเชียว
้ อุ้ยแล้วเป็นรุ่นใหญ่แล้วด้วยนะ
ครับ
โอ้ยังดูแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
โอ้จับปูนากันด้วย
ปูนา
โอ้ เดี๋ยววันนี้พี่โนจะพาไปนู้นเลยคุณผู้ชมขึ้นเชียงใหม่ไปจอมทอง
โอ้โฮ
ไปดูวิถีชีวิตการอยู่การกินของชาวบ้านบนด้อยค่ะ
โอ นี่ๆๆลูกอะไรเนี่ยโอ้ลูกเบ้อเริ่มเลย
อะไรอ่ะ ฟักเหรอ
เออ นี่ไง
เมลอนเหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่กิ้งเป็นฟัก
โอ้โหดูไม่ออกเลย
โอ้
ชนิดหนึ่งเขาเอามาแกงส้มเนี่ย
อ๋อเขาเรียกแตงดอยพี่บอล
อา
แตงดอยแล้วก็เดี๋ยวมีน้ำพริกน้ำปูด้วย
อ
นี่ไงจับปูสดๆแล้วเอา
ื ม
มีแกงแตงดอยด้วยนะ
ไปทำ
อาเมื่อกี้นี่ไง
เอามาทำแกงด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งยำทั้งแกงทั้งน้ำพริกน่ากินจังเลยอ่ะพี่โนเขามีให้เอฟไหมคะ
พี่กิ้งชอบ F อยู่แล้วใช่ไหมผักออร์แกนิก้เนี่ย
โอ ใช่ ล่าสุดเพิ่ง F ข้าวออร์แกนิกมาเพิ่ม
ค่ะ
ถ้าเขามีก็อยากจะตามไป F นะ อันนี้มีปูนี่มีให้ F ด้วยไหม <laughs> น้ำพริกน้ำปูเนี่ยอันนี้แบบสดๆของแท้เลยน่ากินมาก
ค่ะ
6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติเจอเลยวันนี้ค่ะ
ครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะน่าติดตามจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครมีงานกาชาดแล้วหลังจากนั้นหลายๆจังหวัดก็เริ่มจัดงานกาชาดยาวจนถึงต้นปีแบบนี้ช่วงนี้ค่ะต้นปีนะคะจังหวัดที่กำลังมีงานกาชาดคือจังหวัดเลยแต่ทำให้คนที่ไปเที่ยวงานงงแล้วก็อึ้งเลยค่ะเพราะว่าอยู่ๆก็เห็นเหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตาเด็กร่วงลงมาจากเครื่องเล่นดังตุ๊บเลยค่ะ
ครับ
ใจแหละจริงๆแต่เดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมบ้านเราน่าตกใจไม่ได้แพ้กันคือเด็กวัยรุ่นน่ะเขาเก็บ
ต้มข่าไก่รอยไทยหอมสมุนไพรทั่วกรุงลงกาใครได้ลองไม่ต้องสยบแค่กล่องเดียวจบหอมทั่วพัสตาจะรู้จักไหมแกงพะแนงรอยไทยสตูเข้มข้นจนเกินห้ามใจหอมใบมะกรูดซีซัดถึงใจเกิดมาชาติไหนก็ยังต้องขอชิม น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
อัมพลฟู้ดส์
มีการจ่ายเงินจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับก็แบรนด์ใจถึงจ่ายครึ่งให้เลยอย่างคุ้มเพียงซื้อแบรนด์ เพิ่มเพื่อนสแกนเลขในขวดคืนจริงดีจังแบรนด์คนละครึ่งวันนี้ถึง30 เมษายนนี้
พูดสิ แม่
การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ5 หมู่ แม่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วยซิริแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
ดำดำยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาวแก้ไอขับเสมหะอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวไม่เติมน้ำตาลและแอลกอฮอล์แก้ไอขับเสมหะชุ่มคออ่านคำเตือนฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
เด็กๆรู้นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
วันนี้เอาใจสำหรับสายคอลลาเจน
เฮ้ย
วันนี้หยุด stop แล้วฟังให้ดีเรามีโปรสุดคุ้มมาให้คุณผู้ชม
โปรอะไรครับพี่หมี
อยู่ตรงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับเพียวคอลลาเจนคุณผู้ชมดูนี่ค่ะเพียวคอลลาเจนคุ้มยังไง
ถุงแบบนี้เลยเหรอ
ต้องบอกว่าถุงใหญ่มากถุงใหญ่ของเราแบบนี้คุณผู้ชมคะ 1 ล้านมิลลิกรัม และที่สำคัญนะคะ เราเป็นเจ้าแรกในตลาดที่กล้าทำถุงใหญ่ 1 ล้านมิลลิกรัมเท่ากับ 10 กระปุกย้ำ1ล้านมิลลิกรัมเท่ากับ 10 กระปุกนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นดีอย่างไรนะคะ
ยังไงครับ
ได้รับมาตรฐานที่สำคัญสารสกัดพรีเมียมและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือดูดซึมเร็วดูดซึมไวเห็นผลไววันนี้ใครกดมาทัน 100 สายแรกรับจุกๆไปเลยนะคะเพียวคอลลาเจนถุงใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมค่ะและเอาของแถมไปด้วยอยู่ด้านหน้าตรงนี้แล้วน้องกรณ์คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่เลยมินให้ไปเลยนะคะสำหรับงาดำรำข้าวซึ่งต้องบอกเลยว่าใครที่รู้จักงาดำรำข้าวเนี่ยจะเป็นสารสกัดที่ดูแลเรื่องข้อเรื่องเข่าโดยเฉพาะวันนี้นะคะ100สายแรกคอลลาเจนค่ะ1ถุง1ล้านมิลลิกรัมเท่ากับ10กระปุกและให้นะคะงาดำรำข้าว
งาดำ
ทั้งหมด3ชิ้นนี้ 1,390 บาทเอาเซตดูแลข้อเข่าไปเลย 026663111 026663111
หรือ add ไลน์นัดช็อป34
ถูกต้องเลยค่ะแล้วส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยคุณผู้ชมค่ะเพียวคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนที่ขายดีต่อเนื่องลูกค้าสั่งซื้อซ้ำมาตลอดเกิน 90%
ครับผม
เพราะตัวนี้บอกเลยนะคะว่าชงมาแล้วค่ะจะใสแบบนี้เลยน้องกรณ์คุณผู้ชม
เฮ้ยนี่อันนี้คือชงแล้วเหรอ
ชงแค่วันละ1ช้อนกินวันละ1ช้อนตอนไหนก็ได้ไม่เหม็นคาวกินง่ายและที่สำคัญดูดซึมเร็วดูดซึมไวดูแลพุ่งตรงไปที่เรื่องข้อเข่าแล้ววันนี้เราให้เป็นเซตดูแลข้อเข่าไปแบบนี้จุกๆไปเลยนะคะเพียวคอลลาเจนค่ะ1ถุง1ล้านมิลลิกรัมเท่ากับ10กระปุกและให้นะคะงาดำรำข้าว
งาดำรำข้าว
ทั้งหมด3ชิ้นนี้ 1,390 บาทเท่านั้นเอาเซตดูแลข้อเข่าไปเลย 026663111 026663111 add ไลน์ได้เลยนะคะ @natshop34
ถูกต้อง
หรือสแกน QR code เนาะ
QR code ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้วันเดียวนะคะอมรินทร์ทีวีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ไม่แพงไม่แพงเลยครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ6 เดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดีเดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
เด็กๆรู้นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม
สูง
หลายขอบคุณหลายล่ะ อะไรครับเนี่ย เนสกาแฟโรบัสต้าใหม่
โอ้โห หอม คั่วเข้ม ครบสูตรอร่อย
อร่อยไม่ต้องพูดเยอะลองเลย
กันแดดหรือเซรั่มผิวใสทำไมต้องเลือก ต้อง Nivea Super C Plus เซรั่มกันแดดผิวดูใส ซึมไว ช่วยปกป้องแสงแดด 50 เท่า ผสานวิตซีกลูตาและไนอาซินาไมด์รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 7 วัน หลอดเดียวเอาอยู่ Nivea is for skin
เพราะวัยของผมต้องเจอกับเรื่องท้าทายตลอด
ไมโลผสาน3คุณประโยชน์ มีนมโค โกโก้ มอลต์เติมช่วงเวลาดีๆ
ให้พวกเราดื่มไมโลแล้วลุยเลย
ตี 5:56 นาทีค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานได้ดูพระจันทร์ป่ะ
อุ้ยสว่าง
วันพระพระจันทร์ใหญ่
สุกปลั่งเลยนะเมื่อวานนี้
มาก
โอ้สวยงามจริงแต่ไม่แน่ใจว่าทำให้พระรูปนี้เกิดอารมณ์อะไรขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดมีอาการคุ้มคลั่งทุบกุฏิกันแล้วค่ะ
อืม
เขามาเนี่ยท่านกินบ่ นี่โอ้มึงดูมาไหม
แล้วนะคุณผู้ชม จากเรื่องราวของพระคลั่งค่ะมาต่อกันที่เหตุเพลิงไหม้กุฏิอายุกว่า100 ปีค่ะ
ครับ
ชาวบ้านบอกว่าด้านในเนี่ยเป็นกุฏิของเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็ยังมีพระประจำจังหวัดถึง3 องค์แล้วอายุกว่า100 ปีนะคะเขาเสียดายมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นใครที่เห็นว่าเพลิงไหม้กำลังลุกลามวอดวายชาวบ้านต่างพากันร้องไห้ระงมเลยค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะเราจะเห็นภาพน้องลิซ่าฟีเวอร์
เออ
ในฐานะที่เธอเป็น
Ambassador
ของไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะททท.ของเราไม่ว่าจะเป็นภาพบัวแดงที่ปล่อยออกมาหรือว่าการไปถ่ายเปิดตัวที่วัดอรุณเนี่ยหลายคนอยากจะใส่ผ้าไทยไปตามรอยปรากฏว่ามีคนตามรอยจริงๆค่ะอยากจะไปทุ่งดอกบัวแดงอยากจะไปตามรอยน้องลิซ่าแต่ว่าพลาดเกิดอุบัติเหตุตกเรือค่ะ
อืม
เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆอายุสักขวบเศษๆเนี่ยโอ้โหทางรอดนี่คือยากเลย
อืม
อีกหนึ่งเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดอ่างทองค่ะคือมีครอบครัวหนึ่งเนี่ยในบ้านหลังหนึ่งเขามีเด็กหลายคนแล้วทีเนี้ยเขาได้มีการตัดสินใจเอาน้องวัยขวบเศษๆไว้ในคอกค่ะปรากฏว่าน้องร้องคุณยายข้างบ้านก็หวังดีเดี๋ยวช่วยเอาไปดูแลแต่ปรากฏว่าเจอน้องอีกทีกลายเป็นศพอยู่ในร่องน้ำค่ะ
ในพื้นที่ของอำนาจเจริญค่ะที่บอกเอาไว้ว่าเด็กคนหนึ่งคุณผู้ชมเติบโตขึ้นมาทุกการกระทำของผู้ใหญ่เนี่ยส่งผลต่อเขานะคะมีเด็กชายวัย16ปีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเก็บกดมานานแล้วบุคคลที่อยู่ใกล้กันกับเขาอย่างคุณลุงเนี่ยด่าทอตบตีแล้วเป็นแบบนี้มานานจนในท้ายที่สุดเขาเริ่มที่จะโตนะคะคุณผู้ชมเขาบอกเขาทนไม่ไหวอีกแล้วเอามีดแทงคุณลุงทีเดียว13แผลเสียชีวิตเลยค่ะ
บ่มีไผเลยพ่อใหญ่ไปปึ๊บมันยางมาหาข่อยมันตบ
ตามมาค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ความสูญเสียเช่นเดียวกันนะคะจากหลานแทงลุงมาต่อกันด้วยเหตุการณ์พี่น้องแทงกันเองค่ะพี่น้องที่ออกมาจากท้องเดียวกันด้วยพอเล่าเข้าปากหน่อยพูดจาไม่เข้าหูคนเป็นน้องแทงพี่ชายตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตคาบ้านเลยค่ะ แล้วนี่คือสถานที่ที่เกิดเหตุนะคะตำรวจมาถึงเนี่ยก็พบศพนายนิรันดร์อายุ56ปีนอนจม